สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่เส้นทาง เขาช่องตะกิ่วนะครับ ใน ช่วงเทศกาล ปีใหม่ 2565 นี้นะครับ วันที่ 30 นะ เรามารีวิวถนนเส้นทางไปช่องตะกิ่วนะครับ ที่จะข้ามจาก อำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วนะครับ ไปยังอำเภอ ละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ซึ่งก็ช่องตะกิ่วนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง ช่องทางเลี่ยงในช่วงเทศกาลเพื่อ ลดปัญหาการจราจรติดขัดนะครับ เรามาดูนะฮะว่าจะเป็นยังไงตอนนี้เรายังไม่ถึงนะฮะแต่ก็เอาลักษณะถนนมาให้ท่านดูนะครับ ก็ตามแผนที่นี้นะครับ ก็ใกล้ๆนี้ก็ติดกับประเทศกัมพูชานะฮะตอนนี้เรากำลังเดินทางไป เดี๋ยวใกล้ๆถึงแล้วเราก็จะให้ท่านชมอีก ซึ่งอะไรนะ ซึ่งถึงแม้ว่าจะมีอาจจะอยู่ติดชายแดนนะครับ แต่เราก็มีจุดตรวจต่างๆของพี่ๆทหารคอยอำนวยความสะดวกแล้วก็ดูแลความปลอดภัยให้นะฮะ นู่นเห็นเขาไกลๆนู่นนะครับนู่นไกลๆนู่นนะ ก็จะเป็นช่องตะกิ่วที่เราจะข้ามไปยัง จังหวัดบุรีรัมย์เพื่อเข้าสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอิสานนั่นเอง ก็ สภาพถนนก็อย่างที่เห็นนะครับ <laughs> อาจจะขรุขระบ้างนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้เราอยู่บนถนน ทางหลวงชนบทสกสระแก้วนะครับ3308นะครับ ถ้าท่านตั้ง GPS ท่านต้องมาตามเส้นทางนี้นะหมายเลขนี้นะครับ3308นะครับ ก็ใกล้เขาเข้ามาทุกทีแล้วนะ เงียบๆนะครับ ไม่ค่อยมีคนใช้เส้นทางนี้เท่าไหร่ ส่วนมากจะออกช่องตะโกกันนะ <laughs> ได้ข่าวว่ารถติดมากเราก็เลยใช้เส้นทางนี้นะครับ ก็มาทำคลิปเพื่อให้ท่านได้เป็นข้อมูลในการเดินทาง มาก็ไม่ต้องกลัวนะครับ มันก็จะมีเต็นท์ของเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกนะฮะ นี่ก็จะมีป้ายบอก ตลอดเส้นทางอันนี้เราก็เลี้ยวขวา บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบล ไปแล้ว เดี๋ยวใกล้ถึงทางขึ้นเขาแล้วเราจะถ่ายให้ท่านชมอีก นี่ตอนนี้เราก็ใกล้ขึ้นเขาแล้วนะครับ ก็จะมีป้ายบอกมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวก นี่ ครับนี่ก็ตอนนี้เรากำลังจะเตรียมตัว ข้ามช่องตะกิ่วแล้วนะ ถนนจะมีความขรุขระอยู่พอสมควรนะครับ ถ้าท่านใดมาก็ต้องระมัดระวังนิดนึง ใช้ความเร็วให้เหมาะสมด้วยนะครับ <coughs> ไปถึง ก็ดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามานี่มีรถ สัญจรน้อยนะครับ อาจจะเป็นเฉพาะตอนกลางวันหรือเปล่าตอนกลางคืนอาจจะเยอะกว่านี้แน่ๆเพราะว่า อย่างที่เรามาเมื่อกี้เราก็มีเห็นเต็นท์ของเจ้าหน้าที่ พี่ๆทหารตำรวจก็คอยอำนวยความสะดวกอยู่นะครับ อาจจะมาช่วงเย็นช่วงกลางคืนนะ นี่ ที่พักรถ นี่ครับ ก็จะเป็นจุดพักรถ นะฮะ ก่อนที่เราจะขึ้นเขา นี่ก็มีเต็นท์ของเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวก มาดูกันครับว่าจะเป็นยังไง ช่องตะกิ่ว โอ้ จุดนี้ยังอยู่ในเขตของอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วนะครับ นานๆทีก็จะเจอรถสวนขึ้นมานะครับทางกำลังขึ้นเขา มีความขรุขระพอสมควรนะครับ ความชันประมาณ 7% จะสังเกตว่ามีหลอดไฟ คอยให้ความสว่างในช่วงกลางคืนนะครับถ้าท่านใด จะมาสัญจร ในช่วงกลางคืนนะก็ไม่ต้องกลัวนะครับมีแสงสว่างเพียงพอ โอ้ จะขรุขระนิดนึง ต้องใช้เกียร์ต่ำในการไต่เขานะ <coughs> เลย โอ้ <laughs> ฝุ่นนี่กระจายเลยนะครับ ทางแคบอย่างนี้ต้องห้ามแซงนะ สะเทือน ตับไตไส้พุงอาจจะสะเทือนบ้างนิดหน่อยนะ ไปเลย อันนี้มีชาวบ้านออกมาล่าสัตว์นะครับไม่ใช่ โอ้ นะครับผม ทำความเร็วได้ไม่ค่อยมากเท่าไหร่ เรามาดูเส้นทางหมายเลขนี้นะครับ ก็จะเป็นทางหลวงแผ่นดินทางหลวงชนบทบร3446นะฮะ มีหูอื้อนิดหน่อยนะครับ โอ้ไปแล้ว ช่วงล่างเขาแน่นนะฮะเขาก็เลยทำความเร็วได้นะ โค ฮึบฮึบขึ้นเขา ต้องใช้เกียร์ต่ำนะ อันนี้ยังอยู่ในเขตอำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้วนะฮะ ข้อสังเกตว่าอันไหนเขตตาพระยาอันไหนเขตบุรีรัมย์ เดี๋ยวเราจะให้ท่านดูนะครับ อำเภอโนนดินแดงนะครับบุรีรัมย์ เห็นป้ายนะครับ ความแตกต่างของถนน ระหว่างเขต อำเภอตาพระยากับอำเภอ โนนดินแดง มันจะแตกต่างกันตรงนี้นะเดี๋ยวให้ท่านดูนะใกล้เข้ามา โอ้โห นี่ยังอยู่ในเขตของ อำเภอตาพระยาอยู่นะครับเดี๋ยวเข้าเขตบุรีรัมย์เราจะรู้ถึงความแตกต่าง อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ <laughs> โอ้ยังไม่ถึงนะครับ อีกนิดนึงก็จะถึง ก็จะเป็นฐานจุดตรวจ ของพี่ๆทหารเขานะครับคอยอำนวยความสะดวก ให้นี่ โอ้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  เห็น เมื่อสักครู่นี้ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะฮะ มีบริษัทของ ชื่ออะไรนะ สัญญาณมือถือนะครับ เอารถโมบายมาปล่อยสัญญาณให้ ยี่ห้อหนึ่งสีเขียว นะฮะ มีลิซ่าเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ ดังนั้นใครที่ใช้เครือข่ายนี้ก็ไม่ต้องห่วงว่า ขึ้นมาบนเขาแล้วจะไม่มีสัญญาณ แต่ก็น่าจะมีทุกยี่ห้อนะ เมื่อกี้รถ AIS เขามาปล่อยสัญญาณให้ ข้างบนเลย อ๋อ ตับไตไส้พุงนี่สะเทือนเลยนะครับ เดี๋ยวเข้าใกล้เขตจังหวัดบุรีรัมย์แล้วนะเขตจังหวัดบุรีรัมย์นะ อำเภอละหารทราย นี่โอ้ นี่ครับ <laughs> คือความแตกต่างนะครับ ข้างหน้านั้นก็คือเขตจังหวัดบุรีรัมย์แล้วนะฮะ ถ้าท่านไม่เชื่อนะดูนะ ดู เขตควบคุมก็จะเป็นฝั่งที่เรามาเมื่อกี้ก็คือแขวงเขตรับผิดชอบของแขวง การทางสระแก้วส่วนเนี่ยข้างหน้าเนี่ย ก็จะเป็นเขตรับผิดชอบเขตควบคุมของแขวงการทางบุรีรัมย์นี่คือความแตกต่างกันนะครับ ยังไงก็ขอฝากไปถึง แขวงการทางสระแก้วนะครับ ช่วยปรับปรุง ผิวถนนจราจรในช่วงดังกล่าว มาชมความสวยงามของถนนเส้นนี้นะครับ นี่เขตบุรีรัมย์นะฮะช่องตะกิ่วเขตบุรีรัมย์ สภาพถนนก็จะดีอย่างที่ท่านเห็นนี่ ทำความเร็วได้ ดีพอสมควรครับ วันนี้วันที่30 ธันวาคมนะครับ ถนนก็ ยังโล่งอยู่นะ อาจจะเป็นเพราะว่า พี่น้องประชาชนเราเดินทางกลับก่อนหน้านี้แล้วก็เป็นได้ รถก็เลยไม่ค่อยหนาแน่นหรือ อาจจะออกเดินทางกันช่วงบ่ายหรือช่วงเย็นนี้ก็ได้นะครับ ยังไงก็ช่องตะกิ่วก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสัญจร เพื่อหลีกเลี่ยงการจราจรติดขัดในช่วงเทศกาลอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ ก็มารีวิวให้ท่านได้ชมนะฮะ ก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ มาดู นะโอ้ต้นไม้ก็ยังอุดมสมบูรณ์ครับ เห็นมีป้ายแจ้งเตือนด้วยว่าระวังสัตว์ป่า โอ้ สวยเนอะ ทางนี้เรียบมากเลยนะครับ แขวงการทางบุรีรัมย์นะฮะขอขอบคุณแขวงการทางบุรีรัมย์มานะที่นี้ด้วยนะครับ นานๆทีก็มีรถ สัญจรผ่านไปมา หนึ่งคันนะ พาให้ท่านไม่เหงา รู้สึกว่าท่านจะมีเพื่อนร่วมทางบ้าง ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยว ไปเจอถนนเส้นไหนเราจะพาท่านไปรีวิวไปชมกันนะครับ ถ้ากดไลค์ <laughs> ถ้าถูกใจก็กดไลค์ ถูกใจก็กดแชร์แล้วก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด Subscribe เพื่อไม่พลาดการ ติดตามรับชมจาก ช่องของเรานะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดี